ใส่ ยิงแม่งดิยิง นายกูจะใช้นะตรง นี้นะจีก็ตามมา อ้อยบวกสวนกูมีตันแต่กูระยะหน่อย ระยะหน่อยระยะหน่อย อ้อยยังไม่ไหวแล้วสำหรับปลาฉลามตัวนี้ กูจะซัดกับลาวิวว่ะน้องนี่ตีไกลดูตีไกลดูตีไกลน้องเฮ้ย บายกูเก็บเดี๋ยวนี้นี่ตันเสียจังหวะตันโอ้ยเอาแล้ว CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับอันนี้เอาเป็นโมเรนสาย carry ไปก่อนนะครับผมมีเพื่อนๆถามเข้ามานี้ใน Discord นะครับว่าลองเล่นโมเรนดาบสายฟ้าให้ดูหน่อยได้ไหมครับต้นเกมจะแรงขึ้นหรือว่าเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า ก็ถ้าเพื่อนๆกดตัวนี้เราก็จะเจอตัว meta อย่างเช่นถ้าไม่แบนฮายาเตะนะครับณตอนนี้ที่มัน nerf แล้วนะครับดาบสายฟ้า เจอฮายาเตะเจอนู่นเจอนี่แล้วตัวที่เก่งที่สุดใน patch นี้ครับก็จะเป็นลาวิล อันนี้คือความชิบหายนะครับ เจอหมิงด้วย <laughs> ตัวเกมผมไม่ค่อยมี damage แล้วไม่ค่อยอยากทำอะไรนักหนานะครับ แต่ข้อดีของพี่แกที่เล่นโมเรนมาก็คือแทงนะครับยิงให้เพื่อนแป๊บหนึ่ง ได้แค่นี้นะ damage น้อยจริงครับ มาดูว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะออกเล่นเป็นตีไกลหรือว่าจะเล่นเป็นดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดใหญ่ โมเรนมันเล่นยิงแบบถึกๆและดูดเลือดนี่เล่นมันมากครับแต่ก่อนเล่นสายแบบออมนิอาร์มเกาะไฟตอนนั้นมันมีความแรงในการโจมตีไงโอ้ <laughs> โหไม่โคตรสุด3 บาทโอ้3 บาททัดเอาโหมด3 บาททัดเอาโหมดครับนี่ได้ไป6 บาท นี่ โอ้ ระยะยิงแบบ ไม่น่าถึงเลยครับ หมายถึงว่าระยะยิงที่ลาวิลมันทำกับเราอะเรายิงไม่ถึงหรือเปล่านะเมื่อกี้ รู้สึกลำบากว่ะ ก็จะให้ดูนะครับว่า meta เขาเลือก meta กันอยู่แล้วเขาอยากได้ดาวเขาเลือก meta อยู่แล้วนะครับ อยากเสียดาวนี่เลือกตัวอย่างนี้นะฮะ
An ally has been defeated.
<laughs> ลำบากเพื่อนนิดนึงลำบากเพื่อนนิดนึงถึงเยอะเลยอะตอนนี้ ต้นเกมมีทั้งฉลามแรงๆครับไอ้นี่ late game เหมือนกัน ถ้าเรายื้อไปตรง late game ลาวิลมันก็จะเกิดนะครับนี่คือความลำบากท้าทายอย่างชัดเจน ไม่ดื่มแล้วไม่มีแรงเลยอ่ะมันจะเป็นลุงไม่ดื่มแล้ว ลุงรอ6 โมงก่อนนะครับ กึม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาหรอกแล้วตอนนี้ก็เอาไว้โดดพวกหมิงพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มี flicker อันนี้ผมเข้าใจนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ก็ มันดูแล carry ไม่ค่อยได้ครับเราต้องเดินตามมาหลอกแบบนี้ ว่ากูไปไม่ได้จริงว่ะเพื่อนหมิงแค่หมิงเชื่อมเราก็เจ็บแล้วอ่ะ เก็บไปก่อนแล้วกันนะฮะตอนนี้
ข้าชอบยิงระยะใกล้ๆมากกว่านะ
โอ้ต่อกรไม่ได้เลยครับ มาดิมาดิ <laughs> ใครว่าโมเรนเกาะเยอะนะตอนนี้เรายังไม่มี damage ครับถึงเกาะเยอะแค่ไหนเราก็ยิงฝั่งตรงข้ามไม่เข้าครับ เก็บไปตอนนี้เราต้องเคลียร์ creep อย่างเดียวครับ น่าสงสารสุดๆจับครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย skill ultimate
ณตอนนี้เดี๋ยวผมจะไม่ตัดแล้วกันนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูว่าต้นเกมมันเล่นได้ดีหรือเปล่าถ้าเจอตัว meta นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยิง แม่งไม่เข้าเลยนี่ขนาดป่าช่วยกันป่าช่วยกันยิงช่วยป่าช่วยกันยิงไม่ไหวจริงๆว่ะเดี๋ยวดาฟิกโป๊ก ไอ้ flicker ไปแล้วครับ ชุลมุนชุลเกกันอยู่นะครับ ขออันนี้ขอตังค์นะ <laughs> เดินมาแท็กเพื่อนนะครับไม่ไหวจริง เพื่อนไปทำล่างนะครับแล้วก็ mage เขาจะขึ้นมาก่อน mage เราเสมอมาใช่ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลเลน่าน่าจะเคลียร์ลูกมันไม่ทัน กลับอีกรอบเพื่อนไม่ไหวว่ะ
ถอย
อุ้ย ไอ้เชี่ยโอ้ยโอ้ยดูอะไรเพลินๆอยู่โอ้ยเคย ต้องช่วยล่างว่ะบนผมว่าปล่อยเลยไม่ไหวแล้วว่ะ ใส่ ยิงแม่งดิยิง นาย ได้เป็นตัวแรกแล้วครับ บนก็เละไปตามระเบียบนะครับ ไม่ดูอะไรทั้งนั้นอ่ะกูมาช่วยเพื่อนอยู่ อันนี้ที่ติ๊กนี่น่าจะบอกว่าทำไมไม่มาเล่นด้านบน
จากไปแล้ว
อุ้ย
พ่อลูกกันนั่นแหละ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยน้อง ไม่ใช้ฟิกกูจะใช้นะตรง นี้นะจีก็ตามมา อ้อยบวกสวนกูมีตันแต่กูระยะหน่อย ระยะหน่อยระยะหน่อย อ้อยยังไม่ไหวแล้วสำหรับปลาฉลามตัวนี้ โอ้โห น้ำเมมันเวอร์จัด โอ้ ผมว่านะ จากที่เล่นมาณตรงนี้นะครับระยะผมว่าเอาระยะตีไกลดีกว่าดูดเลือดผมว่า โดนว่ะ จริงๆ งั้น เราจะดูดเลือดไว้ช่องสุดท้ายแล้วกันนะตอนนี้ผมต้องการครินิดนึง ไม่ต้องการเยอะเลยนะครับโมเรน
ไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย
การครินิดนึงครับ ไม่มีคริโมเรนไม่มีแรงครับเหมือนกับไม่ได้ดื่ม อย่างที่เขาบอกเลย เก็บ stack แต่เก็บ stack ง่ายครับทุกวันนี้แต่ก่อนแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายนะครับ
ลมให้เตียน
แต่ลมให้เตียนตอนนี้รีบฟาร์มเงินขึ้นมาก่อน ไปขวาเราไหวก็ฉลามปะวะ 3,900 รีบฟาร์ม มาว่ะเวล9เอ้ยเวล10มาดิมาดิเวล10เอาไปครึ่งหลอดก่อนเวล10นะเวล10นะ โดนนะโดนเวล9นะครับ ไปไกลๆไปไกลๆอุ้ยอุ้ยเวล10จะโดนเวล9หลามจะหวดว่าหลามจะโดนหวดว่า เอาละครับดาบไฟฟ้ากับคริครับ ยิง ผมว่าถ้าไปโดนกดดันในตัวเลนมันก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ ไม่ดีไม่ดีหรอครับไม่ดีหรอครับ กูทิ้งเลยอะกูไม่อยู่แล้วเลน carry แม่งเหมือนโดนทำเรื่อยๆเหมือนโดนทำเรื่อยๆเนี่ยครับ วิ มาว่ะมาว่ะมาว่ะกูรู้กูแทงขนาดไหนกูแทงขนาดไหนใครไอ้สกิลเราด้วยไอ้สกิลเราด้วยมา วิ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มาครับ5 4กูจะวาร์ป
ถูกส่งออกไปแล้ว
มึงมา เพื่อนแม่งเบิร์นมาเอ้ย
Destroyed a tower. Your team
ไม่ตายด้วย
destroyed a tower.
จะโดนส่วนด้วย มาเราขึ้นตีไกลดีกว่าครับไม่เสียดายว่ะ จริงด้วยหมิงไม่มาผมสวนได้นะเว้ย
An enemy has been defeated.
ต้องผมว่าต้องตีไกลว่ะโดนเมมอันติโดนเมมนู่นนี่นั่นนะครับ
Your tower has been destroyed.
สวย เพื่อนเขาจะหว่าแรกให้ตัน ใครมันรู้กูใครมันรู้กู ลาม
Ally has been
โอ้ยจะเทศเลือด เทศเป้ามาก โกงฉี่ว่ะเฮ้ย บนว่ะ ให้ร่างเล่นกับฉลามไปเลยครับผมว่าต้องไปดันเลนนิดนึง มาแล้วตีไกลผมว่าตีไกลนี่แหละจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นจริงๆ สังเกตหลายทีแล้วระยะไม่ตีไม่ถึงพอจะตีเข้าไปถึงใช่ไหมเราก็แบบเสียนู่นเสียนี่หมิงแม่งเม้มไอเมจแม่งอันติใส่นะครับ ผมต้องไปว่ะ ผมต้องไปสู้ไบรอนว่ะ
Enemy has been defeated.
มึงมาดู flicker โยกมึงดูฮัต flicker โยก
Ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เสียดายอะเมื่อกี้เกือบได้แต่เหมือนจะมีเคียวนะ
Dark Slayer has been defeated.
อุ่นเครื่องกันหน่อย
ขอ buff แดงได้บ่ขอ buff แดงได้บ่ขอบคุณครับ ถามว่าเริ่มเล่นดีขึ้นไหมในระดับหนึ่งนะครับ กูจะซัดกับลาวิวว่ะน้องนี่ตีไกลดูตีไกลดูตีไกลน้องโอ้โห เสีย flicker ไป เอาแล้ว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  อย่านะครับ ต้องมี critical เข้ามาครับสำหรับโมเรน
โจมตี ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่แล้วกัน มันอยู่ตัวเดียวเพื่อนแคลรี่มันเจ็บรู้สึกเหมือนมันเจ็บยิงเจอซอยเจอกูซอยเนี่ยอยู่ตัวเดียวนะไม่เก่งแต่อยู่สองคนแม่งเทพเจ้า เชื่อมกันไปเชื่อมมายิงกูเจ็บชิบหาย เอาละครับเราจะเริ่มเหมือนได้
Destroyed a tower. Enemy
ลืมตาอ้าปากครับ โอ้ยิงไม่ถึง
ถอย กลับไปกันบ้านก่อน
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปกันกลางดีกว่าครับ อะไร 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 โอ้ยกูโดนดักโอ้โหใช่แม่งเมมกูจัดดิกูเปลี่ยนรองเท้าแม่งเลย อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่า อยากลองเล่นดูไหมนะครับ งัดตีใส่กูกูเป็นรองเท้าแล้วกูเป็นรองเท้าแล้ว กูเป็นรองเท้าแล้ว
Defeated an enemy.
มันเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าอันนี้ลองไปเล่นกันดูนะครับ แต่ผมว่า มันก็ต้องเป็นตัวที่โดนก่อนต้นเกมอ่ะพูดจริงๆครับมันโดนก่อนต้นเกมถามว่าเล่นง่ายขึ้นไหมนิดนึงแล้วกันสำหรับดาบสายฟ้านะครับ มันก็ไม่ได้โกงแบบพวกลาวิวนะมัน พวกไฮยาเตะอะไรเงี้ย แต่ก็เล่นสนุกขึ้นนะครับ ในการมาของดาบสายฟ้ามันเปลี่ยน meta carry ไม่โหดแทบทุกตัว เอาละคราวนี้เราจะมีดูดเลือดในตัวเองนะครับโดยที่เรามี The Beast The Beast นี่ของดีนะครับมี HP บวก600ด้วย ยิ่งโมเลนมันเกาะเยอะอยู่แล้ว มี HP บวกเข้ามาสำหรับดูดเลือดอันนี้อีกโอ้ ใครจะเอาไหวนี่ Assassin late game ใครจะเอาไหวเดี๋ยวเราจะสู้กับไบรอนนะครับ จริง รอหนึ่งหนึ่งอ่ะมันเลย ไปลงไบรอนอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคครับโอ้ยด้านล่าง
โอ้เย่ได้เวลาลง
โอ้เย่ flicker ไปแล้วโอ้เย่ <laughs> ไปกูเก็บเดี๋ยวนี้นี่ตันเสียจังหวะตันโอ้ยเอาแล้ว
Defeated. Double kill.
ยังไม่กดตรีไกลนะครับหนู
Destroyed a tower.
ๆผมจะขออยู่ขวาไปหน่อยกูกลัวไบรอนโผล่เข้ามาในพุ่มนี่ตุ้ม โกโก้ขันอีก เฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเอาไปก่อนเกือบครึ่งหลอด <laughs> มาถึงเวลาของลุงคนนี้แล้ว ใครทำกูไว้ต้นเกมโดน ใครทำกูไว้ต้นเกมโดน ต้องหนีเลนเลยอ่ะ
Destroyed a tower. Your team has destroyed
วิมีคนตายมีคนตายเพื่อนมีเพื่อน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 อ้อยไม่อยู่อ้อยไม่อยู่
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ยัด ตายตัวตายตัวตายตัว ตัน พยายามซอยสุดฤทธิ์ พยายามซอยสุดฤทธิ์แล้วชิบหายเลยครับ
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
มันภาพไม่ดีตั้งแต่อ้อยเราตายไปแล้วนะครับ ที่ถอยมันก็จะเกิดไม่อยากเล่นด้วย
เตรียมพร้อมได้
โจมตี Dark Slayer
จะเปิดก่อนหรือเปล่าว้าวว้าวหลามมาหลามมาเอาไหมล่ะ เอาว่ามันเอากูว่า ว้ายเลยนะเลยนะเลยนะอุ้ยอันนี้เลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เกิดเป็นโมเรนแล้วมันลำบากลำบนเลย เดี๋ยวเราทำหน้าที่ offlane แป๊บหนึ่งนะครับ offlane เก่า ปกติ carry มันต้องไปยืนกรุ๊ปกับมาหลอกนะครับยืนเคียงข้างกับ support ไม่ครับกู offlane <laughs> นี่ carry offlane นี่เราพลิกนะครับเราพลิกอาชีพกลายเป็น carry offlane ก็ได้เพราะเรา stack ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่อนข้างที่จะอึดนะครับ ใบลงใบรอดนี่บอกเลยว่าซัดหมด เอาละกูทำเลนให้แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง carry ทำเลน เอาให้มัดเอาให้มัด เรียกว่ารวมกลุ่มครับไบรอนอยู่ข้างบนโอ้โหฉลามอยู่ด้านบนอย่างนี้ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยครับ น้ำตาลขึ้นสูงเลยหวานเจี๊ยบ ฮะ carry ก็อยู่ข้างบนนะครับ ก็ดูไว้ใครทำเลนนี้ ทำเลนนี้ ไปสุดท้ายครับ รอสับของอย่างเดียวนะตรงนี้ ปาด ว้าว กลางเม่งกูเลย ลุงแก่แล้วลุงแทบจะไม่มีผมแล้วเนี่ยกลางเม่งกูเลยนี่ อุ่นเครื่องกันหน่อยนี่ต่อป้อมต่อป้อมก็ได้จีบป้อมกันหน่อยครับ โดดเข้าไปแล้วแล้วชิงนี่ แม่ไม่เม้มเราครับคราวนี้กลายเป็นเม้มเมทแทนเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะสวยยี่หน้าเพื่อนมาแล้วกูบ้าแล้วใหญ่กูบ้าใหญ่กูบ้าใหญ่กูบ้ายิงคนคนก่อนอย่าให้กูบ้า มันถึงเวลาของลุงว่ะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ผมก็เจอตัวแบบเมตาในเลนผมต้องบอกเลยว่าต้นเกมอ่ะ ไม่ไหวเลยว่ะจริงๆ ดาบสายฟ้าก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าด้วยเรื่องของตัวละครด้วยนะครับผมก็ลองเพื่อนๆลองเล่นดูว่าเจอตัวนู้นตัวนี้จะดีกับโมเรนหรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าต้นเกมมันโดนอยู่แล้วแหละไปเล่นอีกทีประมาณกลางเกม late game เลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ดาบสายฟ้าแม่ง เปลี่ยนตลอดกาล น่าจะเพิ่งออกประมาณ late game นะครับผมว่าประมาณนั้นเสียก๊อตปุ๊บแม่งออกเลย